เจริญพร ท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้ <coughs> ก็ธรรมะยามเช้า นะ วันนี้ก็ ให้ดูสถานที่เก็บของ มีแค่นี้มันมันที่อยู่มีแค่นี้ นะ หัน ถ่ายกล้องหันหน้ากล้องเข้าไป หลังจากบิณฑบาตมาเสร็จ นะ เราก็เลย ให้ธรรมะ สักแป๊บ นะ คือวันนี้มันก็ พูดกันไปเรื่อง ตามประสาพระนี่แหละ นึกถึงอะไร ที่มันเป็นประโยชน์ แก่มหาชนแก่ผู้ฟัง มหา เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับมหาชนทั้งหลาย คือ ธรรมะ และธรรมะมีประโยชน์ได้อย่างไร ธรรมะก็นำสุขมาให้ ใครได้ยินได้ฟัง ใครศรัทธา ใครนำมาปฏิบัติ ฟังแล้วอะ นำมาปฏิบัติ สุขจะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น เกิดขึ้นภายในจิตในใจนะ มันเกิดตรงนั้นนะ แม้สวรรค์ก็เกิดอยู่ในตรงนั้นนะ นรกก็เกิดอยู่ในตรงนั้น แล้วพวกเราจะเอาอะไรอ่ะ มันเลือกได้ จะเลือกจะเลือกให้อะไรเกิด อันนี้ น่าสนใจนะ จำพวกที่ต้องการสุข เกลียดทุกข์ อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย อยากอยู่นานคน รักสุขเกลียดทุกข์ ไม่อยากตาย อยากเป็นอยู่นาน มันก็ได้แค่ อ่านี่แหละได้แค่ อายุไขของพวกเรา มัน เป็นมาในระบบของการ เกิดของเรา ระบบระบบของกรรมตั้งแต่ โลกเกิด ตั้งแต่โลกเกิดมาเนี่ยโลกโลกแผ่นดินเนี้ยแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ย เกิดขึ้นมา มันดับไหมดับ อะไรสิ่งใดเกิดมาแล้วเป็นแล้วสิ่งนั้นย่อมเสื่อมและดับไปเป็นธรรมดา แม้แต่โลกนี้ก็เสื่อม ก็ดับ แต่มันนับ เดือนนับปีไม่ได้ ไม่นับไม่ได้เลยแสนปีล้านปีกี่ล้านปีก็นับไม่ได้ ไม่มีประมาณ เอ๊ะนะ มันมันอยู่นาน อ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีประมาณนะจะพูดผิดอีก ประมาณการไม่ได้คือมันนานเกิน แต่มันก็ต้องดับ อันนี้พระพุทธเจ้าก็ ประมาณไม่ได้มีแต่มีการนานไกล ท่านก็บอกเอาไว้ว่าอีกการนานไกล โลกจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น เป็นมาอย่างนี้เป็นไปอย่างนั้น อืม แต่มันก็ ดับ อะไรอะไรเกิดมาก็ดับแม้ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ เสื่อมสูญ ดับ นะ ไม่ใช่ว่าศาสนาไม่ ไม่ดับไม่ใช่ ดับ ไม่ <coughs> รู้ว่าเราจะคงเอาไว้ได้นานแค่ไหน เพราะมันอยู่ที่คนเรา คนเราเป็น ผู้ที่ทำให้ดับให้เกิดให้มีให้อยู่ นะเพราะศาสนาอยู่ที่เรา เราเป็นผู้ที่รักษาศาสนา เราจะรักษาได้แค่ไหน แค่นั้น มันหุบหุบโผล่โผล่มันดับไปแล้ว มันดับจาก ประเทศที่พระพุทธเจ้า อุบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยคืออินเดียเนี่ย มันดับมาแล้วนาน ศาสนาพุทธไม่มีในอินเดีย แต่ก่อนนะ แต่แต่ก็มีคนคงเอาไว้อยู่หน่อยๆนิดๆนิดหน่อยเอง พอเป็น แนวทางหน่อยเดียว <coughs> ส่วนมากมันจะไม่มีศาสนาพุทธ ศูนย์จากอินเดียมานาน ถ้าตามประวัติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีศาสนาพุทธดับสิ้นจากอินเดีย แต่ยังเหลืออยู่ที่ ประเทศต่างๆ แต่ ต้นฉบับในอินเดียเนี่ย ต้นกำเนิดของศาสนาพุทธเนี่ย มี <coughs> ประวัติเล่ามาเอาไว้ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีศาสนาพุทธ ดับสิ้นในอินเดีย ไม่มีเลย เนี่ย <coughs> แต่เดี๋ยวนี้มันมันมันมาโผล่อยู่ที่ ประเทศไทย มาโผล่อยู่ที่ประเทศไทย <coughs> แต่ก่อนมัน ก็มีพระอยู่ มีพระอยู่นะ แต่พระนั้นไม่ได้นำศาสนามา ประพฤติปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง น้อยมาก ผู้ที่ปฏิบัติได้ดีก็ได้ เป็นแค่บางข้อ บางบางพระสูตร ไม่ได้มา หมด จำได้เฉพาะ พระสูตรนี้อย่างนี้ อย่างที่ว่าโลกไม่เที่ยงอะไรอะไรไม่เที่ยงจำได้แค่นี้คำพระพุทธเจ้านะเนี่ย นะ จำได้นิดๆหน่อยๆเอานำมาปฏิบัติกัน ก็พอเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ แล้วก็ปฏิบัติแบบเหมือนที่ว่า ไป บวชแล้วก็ไปทำสมาธิ เกิด ปรากฏมีสภาวะปรากฏขึ้นใน ในตัวผู้ปฏิบัติเนี่ย สภาวะตรงนั้นเกิดอย่างนี้เกิด อ่าความ ไม่โลภเกิดขึ้นมาละจาก การพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นมาภายในใจ <coughs> ภายใน ผู้ปฏิบัตินั้น ก็ได้นำมา แล้วเกิดขึ้นหลายๆอย่างแล้วก็นำมาพูด มาจะมาแสดง ให้ชาวโลกได้รู้ ก็เราก็ได้กราบไหว้ ตั้งแต่สมัยก่อนๆมาเนี่ยตั้งแต่เราจำความได้นี่มีอาจารย์อย่างนั้นอาจารย์นี้อาจารย์ดังๆใน ประมาณที่จะอยู่ในเขต <coughs> อีสานนี่แหละ เยอะ พระปฏิบัติ ต่อมาจนทุกวันนี้ ถึงมี พระอาจารย์ คึกฤทธิ์เนี่ย นำเอา พุทธวจนะเนี่ยออกมาเผยแพร่ คือคำพูดของพระพุทธเจ้าว่าง่ายๆนำเอาคำสอนหรือคำพูดของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยแท้ๆเนี่ยออกมาประกาศเผยแพร่ มันก็เลยกระจายขึ้นมาอีกครั้ง อย่างที่เราได้ยิน ทุกวันนี้ อันนี้แหละคือ ศาสนาอันแท้จริงคือธรรมวินัยอันแท้จริง พระส่วนมากจะไม่จะไม่มี ไม่นำมาศึกษาเล่าเรียน พากัน สมมุติเอาเฉยๆ ไม่เป็นพระแท้ เป็นพระสมมุติสงฆ์ ไม่ใช่อริยะ นะ หาอริยะนี่มากพระอริยะเนี่ย หรืออริยะบุคคลนี่แทบหาไม่มีเลย นะ พระแท้คือพระอริยะ อริยะหมายถึงอะไร หมายถึง ความประเสริฐ พระผู้ประเสริฐ บุคคลผู้ประเสริฐ หมายถึง อย่างนั้น มันประเสริฐตรงไหน ประเสริฐตรงที่ เห็นอริยสัจสี่ ประเสริฐตรงนี้ เห็นหนทางอันที่ไม่ตาย เห็นหนทางที่สิ้นกรรม เห็นหนทางที่ดับทุกข์ได้ อันนี้เป็นบุคคลที่ประเสริฐเป็นพระผู้ประเสริฐ เห็นหนทางออกจากนรก เห็นหนทางไปสวรรค์และนิพพาน เห็นหนทางออกจากกำเนิดเดรัจฉาน เห็นหนทางออกจากกำเนิด เปรตวิสัย เนี่ย นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยเห็นหมด พวกนี้ แล้วพวกนี้เห็นหนทางแล้วเขาจักไม่ตกนรกอีกเลย เพราะเขาไม่ไปแวะไปข้องไปเกี่ยวไม่ไปเดินตรงนั้น เดินออกกลีกออกเลย ไปทางสวรรค์ และนิพพาน พวกนี้ ใครทำได้บ้างได้หมดทุกคนขอให้มีสติ สัมปชัญญะสมบูรณ์ เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ ในสติ แต่ธาตุขันธ์ไม่จำเป็น ธาตุขันธ์จะเป็นคน ไม่ ครบ สามสิบสองคือขาขาดแขนขาด ตาบอด อย่างเงี้ย เปี้ยง่อยค่อมเป็นคนจันทานชี้โลก พวกเนี้ย ไม่ได้ปิดกั้น ขอให้จิตสมบูรณ์ จิตวิญญาณเราเนี่ย สติสัมปชัญญะเราเนี่ยให้สมบูรณ์ แม้มีสติน้อยเราก็ฝึกให้มากได้ สติอ่อนเราก็ฝึกให้สติมากได้อย่างเช่น ทำสมาธิ อย่างเราทุกวันนี้ จิตวิญญาณมันชวนให้เราทำสมาธิอยู่ตลอด นะเราฝึกมันเชื่องแล้วมันอยากจะทำตรงนั้นอยู่เรื่อยๆ นะ อยากจะทำสมาธิอยู่ตลอด คือมัน มันเคยชินนะ มันชำนาญมันเคยชินมัน แล้วก็ สติ มันก็ แก่กล้าขึ้นมาทีนี้มันก็สำรวมระวังทุกสิ่งอย่างไม่ขาดสติว่างั้นเถอะถ้าคนขาดสติก็หมายถึงคนบ้านั่นแหละ นะแต่คนไม่บ้านั่นคือคนไม่ขาดสติ ไม่มีสติดีสมบูรณ์ มีสติแก่กล้าขึ้นมาสำรวมระวังไม่ทำชั่ว นะ คอยระวังเตือน วิญญาณน่ะ เอ๊ะมันมัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นสติไม่ใช่วิญญาณน่ะไม่ใช่สติก็คือสติคอยระมัดระวังทุกสิ่งอย่าง ที่ไม่ให้มัน ทำสิ่งที่มันไม่ต้องการ คือมันต้อง มันมองเห็นตรงนี้โอ้อยากจะได้ อยากจะได้นะอยากจะได้ทำไงจะเดินไปเอาเลยเนี่ยมันจะห้ามตัวเองเลยบอกว่าเอาไม่ได้คือไม่ได้ขอไม่ได้ซื้อ ของเขามีเจ้าของเอาไม่ได้มันจะเตือนอยู่ตลอด ถ้ามันแจกกล้าเนี่ยจะทำผิดเนี่ยมันรู้เลย มันรู้ก่อนเนี่ย สร้างตรงไหน ก็สร้างบารมีของเรานี่แหละ สร้างอินทรีย์ของเรา อินทรีย์ห้าเนี่ยทั้งกายเราทั้งหมดเนี่ยสร้างสร้างแบบไหน สร้างบารมีสร้างอินทรีย์เกิดบารมีขึ้นมาได้เนี่ยคือ อานาปานสติ ทำสมาธิ ถ้าเราทำสมาธิให้มาก แล้วมันจะแก่กล้าขึ้นมาหมดเลยอินทรีย์ห้าของเราจะแก่กล้าขึ้นมา อ่อนบ้าง เล็กน้อย อันนี้อ่อนบ้างเล็กน้อยอันนี้แก่กล้าอันนั้นห้าข้อเนี่ย สัต สัตทินรีย์คือศรัทธาเนี่ย ตรงนี้สำคัญมาก ตรงนี้สำคัญ มากอย่างไร คือ ก่อนที่จะ เข้ามาทำตรงนี้ได้ก็ต้องศรัทธาก่อน ศรัทธาใครศรัทธาพระพุทธเจ้า สัทธินทรีย์ เนี่ย พอ พอแก่กล้าแล้วเนี่ยพอศรัทธาแก่กล้าแล้วเนี่ย วิริยินทรีย์คือความเพียรทีเนี้ยมันก็จะมันก็จะได้เพียรเพียร เพียร ให้มากซึ่งอานาปานสติ นะ เพียรตรงนี้ คือเพียรให้มากทำให้มากว่างั้นเถอะทำให้มากซึ่งอานาปานสติ นี่คือทีนี้ก็ ริยินทรีย์แล้วสตินทรีย์ มันจะมีสตินะสตินทรีย์คือสติสติก็จะแก่กล้าขึ้นมา สตินทรีย์ข้อที่สาม สมาธินทรีย์คือสมาธิ นะ สมาธิ ถ้าทำสมาธิให้แก่กล้าแล้วมันก็จะ เข้าสมาธิได้ง่าย อยู่ที่ไหนก็ มันจะมีสมาธิเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา นะจากการทำการทำงานจะ ล้างถ้วยล้างจานกวาดบ้านถูบ้านทำงานทำการที่ไหนก็ตามทำงานอะไรก็ตามมันจะมีสติสัมปชัญญะ แก่กล้าแล้วมันจะไป แนะ ให้ สมาธิเนี่ย ให้ทำสมาธิให้เกิดให้มากอย่างเงี้ย คือขบวนการทำงานของมันว่างั้นเถอะ ห้าข้อเนี่ย อ่าพอ สตินทรีย์ สติดี สมาธินทรีย์สมาธิดี ปัญญินทรีย์ข้อที่ห้าสุดท้ายคือปัญญาดี ปัญญาเร็วปัญญาไวปัญญาใสปัญญาคมปัญญาแล่นปัญญากว้างปัญญาไกลปัญญา สารพัดปัญญาเลย รู้แก้งอะไรหลายหลายอย่างปัญญาเลย อ่ารู้แก้งโลกก็ได้เนี่ย เหมือนเหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะ อันนี้ เรียกว่า สัตทินรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ แก่กล้า ทีนี้เราอยู่อย่างไรก็เป็นสุขหมดเลย ไม่มีทุกข์มาเจือปน จะไม่มีอะไรสักหน่อยก็มันก็ไม่ทุกข์ ไม่มีเงินแม้สตังค์เดียวมันก็ไม่ทุกข์ แม้จะไม่มีข้าวกินมันยังไม่ทุกข์ นะ อยู่ยังไงก็ได้ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่มีไม่มีทุกข์มาเจือปน มันจะไปเข้าไปถึงอทุกขมสุขเลยทุกข์ไม่มีสุขไม่มี บุญไม่มีบาปไม่มี กรรมใดก็สิ้นเลยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้องการไหมล่ะ ถ้าต้องการก็ทำสิ นะ อย่างที่เราก่อนออกบิณฑบาตเราก็ ตื่นขึ้นมาตีสี่เราก็มันก็ทำแล้วสมาธินะนิดหน่อยก็ดี นะ ตีสี่เนี่ย มันตื่นแล้ว ทุกวัน ตรงตามเวลามันเลยตีสี่ตื่นเลย ไม่ต้องดูนาฬิกา ตื่นแล้วค่อยมาดู มันไม่หลับต่อหรอก มันไม่หลับอีกเลยอ่ะ ถ้านอนไม่หลับแล้วตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาเลย อ่ายังไงก็ไม่หลับลุกขึ้นมาเลยตีสี่นั่นแหละ แล้วก็ทำสมาธิ ก่อน ทำสมาธิเสร็จแล้วก็ ตีห้า ก็เราเตรียมตัวที่จะออกบิณฑบาต หกโมงเราก็ไปถึงสถานที่บิณฑบาตแล้ว ส่วนเราบิณฑบาตในตลาดนะเราไป เช้าหกโมง ยังไม่ถึงเจ็ดโมงหกโมงยี่สิบเรากลับแล้ว อืม หกโมงสามสิบเนี่ยกลับถึงที่เนี่ย ทางไปก็ห้ากิโล หกกิโล ใช้รถนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เดิน เดินไม่ไหวหรอกแก่แล้วไปบิณฑบาตก็เดินไม่ไกลหรอก ไปยืน ที่เดียวโยมเจ็บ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 มาใส่แล้วก็ เราก็เดินต่อไปอีกนิดนึงแล้วกลับ แค่นั้น เอาแค่พออยู่พอกิน ไม่ไม่ต้องไปเดินเอาอะไรมากมาย อย่างเมื่อเช้านี้เขาก็จะเอาปัจจัยใส่บาตรให้ แล้วก็ บายบายไม่รับไม่รับปัจจัยเราก็เดินต่อเลย <laughs> เออ <coughs> นี่แหละคือ การปฏิบัติของเราเป็นอย่างนี้ มีผลอะไรบ้างเยอะแยะ อย่าให้พูดเลยเรื่องผลเข้าไปทำเองจะรู้เอง จะเห็นเอง ไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องไปถามใครเอ้ยไม่ต้องไปถามใครว่าเรา กินข้าวนี่เราอิ่มหรือยัง ไม่ต้องถาม เราอิ่มเรารู้เองว่าเราอิ่ม เรามีอะไรเกิดภายในเราเรารู้เองคนอื่นไม่รู้รู้ได้เฉพาะตน เข้าใจไหมรู้ได้เฉพาะตนเนี่ยรู้ได้เฉพาะเราเองอ่ะคนอื่นไม่รู้เราหรอก เขามองเห็นเราเขาก็บอกว่าโอ้ ภาษาคนนั้นคนนี้ เขาก็นับภาษาเลยแหละ มันจะมีอะไรอย่างนี้มันก็เท่าเท่าเราเลยแหละมันจะเกินเราไปอย่าง ตรงไหน เพราะเขาทำไมพูดอย่างนั้นเขาไม่รู้เรา มีแต่เรารู้เราเองเท่านั้น อืม อันนี้แหละ เรื่องของเรื่อง ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อ นะ อย่างที่อาตมาพูดอยู่เนี่ย เชื่อไหม ไม่ต้องเชื่อ ทำเอง เดี๋ยวรู้เอง อืม ไม่เชื่อไม่เป็นไร ขอให้ทำ นะ นี่คือ วิธีการ ที่เราจะเข้าให้ถึง พระศาสดา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต บุคคลธรรมดาในมืดบอดอ่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่ามืดบอดมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะ อะไรมันบอดอ่ะ จิตมันแหละบอด พูดง่ายๆเลยไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไร พูดง่ายๆว่าจิตมันนั่นแหละบอด อืม ไม่รู้อะไรนั่นแหละ คำว่าไม่รู้พระพุทธเจ้าว่าอวิชชา นะ คำสอนของคำพูดของพระพุทธเจ้าว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ตัวสุดท้ายเลยอวิชชาใน ในบุคคลเนี่ย ในการปฏิบัติเรา ปฏิบัติไปละละจากอวิชชาเนี่ย ปฏิบัตินี่ปฏิบัติละนะ ละหลายๆอย่าง เดี๋ยวมันจะละให้เห็นหรอก ใครปฏิบัติจริงๆจังๆนี่เห็นเลยอะถ้าไม่จริงไม่จังเนี่ยโอ้ยหลายภพชาติถึงจะเจอ ถึงจะได้ถึงจะเห็น ก็ได้อยู่มันได้น้อย นะ เราต้องรีบทำอ่ะ ในภพนี้ชาตินี้พระชาติต่อไปไม่รู้มันจะเป็นไปอย่างไรไม่ทราบ นะ ในภพนี้ชาตินี้ใครอยากได้อะไรนะใครต้องการอยากจะเป็นอะไรอยากไปเกิดที่ไหนทำเอาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ หากไม่ทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้เธอจะไปในตรงที่พระพุทธเจ้าบอกว่า จิตของบุคคลนี่ปักลงตรงไหนอย่างลงตรงไหน มาก อย่างลงตรงไหน ลึก กำหนัดตรงไหน ตรงนั้นเป็นสถานที่เกิดของจิตวิญญาณของเรา พอตายปุ๊บมันจะไปตรงนั้นเลย เราทำอะไรเอาไว้ตรงทุกวันเนี้ยเราทำอะไรเอาไว้ อะไรตรงที่เราชอบที่สุดกำหนัดยึดมั่นถือมั่นที่สุดอย่างลงปักลงอย่าง ถอนตัวไม่ได้เลยตรงนั้นแหละตรงสถานที่เกิดของ ของพวกท่านทั้งหลาย พระศาสดาถึงบอกว่าให้ฝึกตัวเองออกจาก สถานที่ตรงนั้นสิ่งนั้นอันที่ไม่ดีนั้น นะ ท่านชี้ว่าให้ทำอย่างนี้จะไปเกิดจากทำ ตรงนั้นทำอย่างนั้นจะไปเกิดตรงโน้นอย่างเงี้ย ท่านชี้เอาไว้แล้วก็ ให้รีบเข้ามาศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ทำ มันจะไปได้สวยได้งามหลายภพชาติ ขออนุโมทนาวันนี้สมควรแก่เวลาเนาะ